Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anything I Do นะครับ ช่องที่ทุกคนไม่ได้รอคอยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการกรรีวิวนะครับ จะมารีวิวโมเดลวันพีชนะครับ ดูตัวแรกเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สโมเกอร์ครับ โลกเก่านะครับ ตัวนี้100 บาทนะครับ ดูหลังเลยครับ นี่ครับ เท่นะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ฐานมันนะครับ ฐานมันหลุดแล้วเมื่อกี้ มันถอดได้นะครับ แขนนะครับ ก็กระบองหินไคโลของเขานะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็งานหัวนะครับ ตัวนี้เอสหมัดอับปีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้150นะครับ รวมส่งแล้วนะครับ นี่ครับ เท่เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับธงถอดได้นะครับธงเนี่ยถอด นี่ครับ ฐานก็ถอดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็ซันจินะครับ สมัยอยู่ภัตตาคารบาลาดิเอนะครับ อันนี้งาน DXF นะครับ แมวเหมียวนะครับ ล็อต JP นะครับ ตัวนี้125 บาทครับ รวมส่งก็150นะครับ นี่ครับ ฐานผมขอไม่ถอดแล้วกันครับ กลัวหมุดหักครับ เสียวนะครับตัวนี้ นี่ครับซันจิโคตรเท่เลยนะครับ นี่ครับ ดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวนี้ก็หัวหน้าหน่วยที่1ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ ก็คือมาโก้นั่นเองครับ วันนี้เป็นงาน BW เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอนึกก่อนครับ BWFC นะครับ ขอไปด้วยนะครับที่นึกไม่ออกครับ นี่ครับ ตัวนี้325ครับ รวมส่งก็350ครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังสวยมากนะครับตรงนี้ นี่ครับ ก็ดูตอนแยกส่วนนะครับ นี่นะครับตอนแยกส่วนครับ แล้วก็ฐานครับ ไปดูตัวสุดท้ายเลยครับ นี่ก็คือตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ นามินะครับแกนดิสต้านะครับ อันนี้ก็แมวทองนะครับ เนี่ยครับสติ๊กเกอร์ แมวทองแมวเหมียวอะไรครับ ตัวนี้ผมซื้อมามือหนึ่งนะครับ ตอนนี้350นะครับไม่ได้มาโม้นะครับของแท้ด้วยนะครับ นี่ครับของแท้นะครับ ตัวนี้สูงมากเลยนะครับ ก็สูงนะครับนี่ครับดูเลยครับ ก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ